All as we
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับ
anticipated
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับคู่แดงเดือดนะครับระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายในวันนี้ครับผิดพลาดการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามารับชมเกมแดงเดือดกันนะครับ ก็จำลองผ่าน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเรามารับชม line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมกันครับ อันนี้เป็นแดงเดือดแมตช์ที่สองนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยแมนยูเล่นในบ้านมานะครับ ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ยิงช่วงท้ายเกมครับ วันนี้มาเยือนลิเวอร์พูลครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาทั้งเอกิติเก้นะครับกับอเล็กซานเดอร์อีซักลงทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจัดแผนแบบไหนครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ หน้าเป้าเป็นเอกิติเก้ครับซ้ายเป็น
Games of this nature,
อ่าหน้าเป้าเป็นอีซักก็ขออภัยครับซ้ายปิเก้ขวาเป็นโมซาร่านะครับ
as hard
วันนี้ก็
you don't
ขยับ
go out
เอกิติเก้มาเล่นทางซ้ายครับ
the opposition is what it is.
ทางฝั่งแมนยูทีมเยือนครับ วันนี้เปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายครับเอดันเฮเวนครับ
Give more
แล้วก็ดันบูโน่
It's one of those
ไปเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบครับ
opposition.
ให้โอกาสโคบี้ไมนูครับ นี่ครับเอดันเฮเวนแดงเดือดแรกเลยครับ นัดแรกในชีวิต เกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านชุดสีแดงครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับ
So, Jim, tell me
แมนยูมาในชุดเยือนสีขาวครับ
particular here.
อ้าวแล้วเป็นแมนยูตัดบอลได้ครับ
I really Peter is
อ่าลิเวอร์พูลจ่ายพลาดครับจังหวะนี้
much better than
ไบรอันเอโบโมครับ
to
แหมจังหวะนี้ครับ
ball up the pitch.
นัดแรกนี่ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าชนะสองเกมติดต่อกันก่อนก็เป็นเจ้าแดงเดือดไปครับ นัดแรกแมนยูชนะมาก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในบ้าน ก็ต้องดูครับว่าฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ย จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าครับ บอลมาที่เคอร์เคสทางซ้าย ให้มาที่เอกิติเก้มาครับอีซักสวยครับมาเซสโกไบรอันเอมเบอร์โมอามัดดิยาโล
Traore
อามัด
down that right
ไหลมาตรงกลางครับ มัตไทเดลิก
and it's played
จ่ายมาสวยครับ แพทริกโดกู ดอกู เจอกับฟลิมปงครับแหมกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วกราเฟนแบด
Very firm in standing his ground there.
โกนาเต้ ให้มา ฟอร์เรนเวส เคอร์เคส แปะมาที่เอกิติเก้ อีซักครับ โมเมดซาร่า โอ้ซาร่าซัดไกลลูกนี้ครับ เข้ามือของเซเนลาเมนครับ
Konate.
วันนี้มูโน่ครับกลับมาเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบครับ อ่าแล้วครับอีซักโอ้ยโดนเสียบไปก่อน
Tackling here.
Well, that one a perfect example.
นี่ลิเวอร์พูลก็ส่งทั้งเอกิติเก้กับ
Well,
อิซักลงพร้อมกันครับ โยนมา เอ้า เอ้าบูโน่เฟอร์นันเดส
plays it into the
โอ้โห จังหวะสุดท้าย เป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บูโน่เฟอร์นันเดสครับ อยู่ที่บอลครับ โยนมา แล้วไอซอน
Alisson will they clear
ซูเปอร์เซฟไว้ได้ครับ ก็สถิติในบ้านเนี่ย
Going high up the pitch here, very much taking a front foot approach.
ลิเวอร์พูลทำได้ดีครับ มาแล้วครับ อิซัก
Isak.
โอ้หยอดมา โมซาลาเรียบร้อยครับ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อศูนย์ จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาที สิบสอง ครับ โอ้โห ลูกนี้ เกี่ยวบอลด้วยหลังเท้าแล้วซัด
Razor sharp.
เต็มข้อด้วยเท้าซ้ายครับ เรียบร้อยไปเลยครับ
Just pure
หนึ่งศูนย์ ครับ
brilliance. It's not so much
ลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วครับ
he read the situation when nobody else was
สกอร์เนี่ยกลับมาเท่ากัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ
fantastic.
นัดแรกแมนยูชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ เช่นกันครับ โอ้ดูจากทรงเนี่ยเหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งลูกนะครับแหม กองหลังแมนยูเนี่ยค่อนข้างหลวมครับ หลังสามตัวของรูเบนอาโมริมเนี่ย มีเดลิกครับ จังหวะนี้ยิงสวยมากครับ เดริกโยโรแล้วก็เอเดนเฮเวนนี่ครับนี่เอาบอลลงแล้วยิงโอ้โห world class จริงๆครับ ให้โอกาสเอเดนเฮเวนบ้างครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ชุดเต็มชุดใหญ่เลยครับ
So a breakthrough already.
นาทีสิบสามครับแมนยูตั้งเกมกันมาใหม่
Quickly.
แพทริกโดกูครับ โดกูให้มาบูโน่
Here's Fernandez. That
แหมโดนเวสแย่งไปฟริมปง ขึ้นมาโกนาเต้ ไหลออกทางซ้ายครับเวอร์จิลฟันไดส์
Szoboszlai.
แหมฟันไดก็เพิ่งจะ
Hardly anything between the sides.
โขกประตูชัยนะครับใส่แอตเลติโกมาดริด
one nil.
นาทีบาปด้วยครับโอ้โหลิเวอร์พูลนี่ ชนะช่วงท้ายเกมมาแล้วห้าเกมนะครับฤดูกาลนี้ถือว่า โอ้โห
Forward it goes.
เอาแล้วจังหวะนี้ครับเอมเบอร์โม อามัดครับไหลมาขาเซมิโลโอ้โหโดนเสียบลูกนี้ครับฟอเรนเวียส
That'll be a
น่าจะโดนใบเหลืองหรือเปล่าครับแหมไม่โดนครับ
trouble here.
โอ้โหถือว่าโชคดีมากครับ
Referee is keeping his cards in his pocket.
เวอร์สกาซิมิโลครับ โอ้โห โนฟันเดสครับ เตะขึ้นมา เอเบโมโขกมาโอ้โหล้ำหน้าครับจังหวะนี้อามัดเดียโล ยังไม่มีโอกาสได้จบแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแมนยูครับผ่านมาครึ่งทางแล้วด้วยครับของครึ่งแรก เนี่ยเปอร์เซ็นต์ครองบอลครับลิเวอร์พูลเหนือกว่า ห้าสิบสามต่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเอ้าจังหวะนี้ อามัดครับไปขึ้นมาโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่เป็น ลิเวอร์พูลตัดเกมได้ครับ สวยครับจังหวะนี้กาเฟนแบก กาเฟนแบกหลอกมาทางฟริมปงแล้วหยอดยิงโอ้โห เป็นเดลิกครับจังหวะสุดท้ายนี่สกัดออกไปได้ครับเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ผ่านในครึ่งทางครึ่งแรกมาแล้วครับสปอตไลน์ นี่สปอตไลน์ก็เล่นเป็นกองกลางนะครับ เพราะว่าฟิมปงกลับมาแล้วเอ้าจังหวะนี้โมซาร่ายังไงครับแล้วพลิกหาช่อง หาช่องก่อนครับจังหวะนี้ โมซาร่าฟริมปงล็อกสวยเราแตะมาโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับเฮเว่นช่วยไว้ได้แล้วมาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลซัดลูกนี้ฉลับครับเตะมุมครับโอ้โห ลิเวอร์พูลบุกมาชุดใหญ่เลยครับ แม่ดูจังหวะล็อกเมื่อสักครู่นี้ของฟริมปงครับ หลอกผู้เล่นของแมนยูได้สองคนครับแล้วจังหวะสุดท้ายเป็น กิติเกตได้ยิงครับ แต่มุมลิเวอร์พูลครับเป็นสปอตไลน์ครับ โยนมาโอ้โหค่อนข้างไกลแล้วบอลเข้าทางกาเฟนแบกซัดไกลลูกนี้โอ้โห super save ครับ เซเนอร์ลาเมนครับ โอ้ปัดลูกยิงของกาเฟนแบกได้นะครับโอ้โหนี่กำลังจะเสียบสามเหลี่ยมเข้าเลยครับนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวผู้เปิดมุมต่อครับโดมินิกสปอตไลน์ ก็รับหน้าที่เปิดมุมทั้งซ้ายและขวานะครับ ลูกนิ่งทั้งหมดเลยเปิดมาอีซักได้โขกแหมหม่งไม่ดีครับ แล้วเป็นเอกิติเก้เก็บบอลได้ล็อกโอ้แล้วโดนแย่งสองโอ้โหตัวรอดไม่ได้นะครับ แล้วโมซาลาห์อ้าวจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลได้ลูกฟรีคิกครับโอ้ระยะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หลาได้ครับโอ้ถือว่าใกล้มากเป็นคาซิมิโร่ครับไปฟาวครับ โอ้แล้วฟรีคิกลูกนี้ครับต้องมาดูครับเป็นโซลสไลหรือโมเมดซาลาห์ครับจังหวะนี้ แล้วเป็น โดมินิกสมอสไลครับวิ่งเข้ามา ซัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับจังหวะนี้แรงเกินครับ มาทางซ้ายบ้างครับเคอร์เคส เคอร์เคสโดนคาซิมิโร่เตะล่วงไปแล้วครับเสียให้เล่นต่อ เลนี่โยโร่ครับให้มาที่เอเดนเฮเวน
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
ดอกู ออกขวามา ไบรอันเอเบอร์โมครับ
Should be that first
มานะครับคอบบี้เมนู
stopping the opposition.
แมนยูได้บุกขึ้นมาบ้างครับโอ้แมนยูไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับ เดลิกเตะขึ้นมา
No messing about, just bludgeon.
เบนจามินเซสโกนี่เหงาเลยครับ โอ้โห บอลไม่ถึงเลยครับ ลิเวอร์พูลครองเกมได้หมดแล้วนะครับ เรามาทางซ้ายบ้างครับ คอบบี้ไมนู ด้านหน้ามีอยู่สามตัว ครอสมา โอ้โห ไม่ถึง แล้วลิเวอร์พูลเก็บบอลแล้วสวนเลยครับ อีซักครับ ไหลมาฟรีเวสครับ เวสออกมาที่อีกิติเก้ ทางซ้ายมีเคอร์เคสมาทางซ้ายครับ แล้วหยอดมาลูกนี้เฮเว่นมงไป แล้วซาร่าเก็บบอลได้ ซาร่าจ่ายมาโซบอสไลโมซาลาโอ้โหจังหวะโซบอสไลยิงลูกนี้ครับ แม่ไปติดเดลิกครับ
Quickly pounced onto
ยังเซฟไว้ได้เซนเลเลเมน เอมเบโม คาเซมิโล เซสโกมาที่ดอกู แล้วเป็นบูโน่ถึงบอลแล้วพลิกตัวยิง โอ้โห นี่เป็นโอกาสแรกของแมนยูเลยครับ โอ้โห
Well, what can I say?
ยิงเบาเกินครับไม่ผ่านมือของอลิซอนเบเกอร์
Truly
เอาแล้วเบียดแย่งมาได้ครับ เคอร์เคส เอกิติเก้
Ekitike.
มาที่เวส อีซักพลิกแล้วยิงโค้ง โอ้โห super save อีกแล้ว
Well, that is
ฟริมปงครับ
trouble.
ล็อก โอ้ย โดนเสียบลูกนี้ครับ เล่นต่อครับ
The referee is not interested.
ไมนู แล้วด้านหน้ามีเอเบโมกับเซสโก้รออยู่ครับ เอเบโมนี่ขวาว่างกว่าครับ มาแล้วครับ เอเบโมให้มา แล้วเป็นเซสโก้พลิกแล้วยิงลูกนี้หุ้ย super save ครับ บูโน่ บูโน่ได้บอลพลิกแล้วหาช่องยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ไบรอันเอมเบอร์โมครับ ยิงตีเสมอให้กับแมนยูครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ นาที สี่สิบสอง ครับ โอ้โห นี่เป็นโอกาสแรกของเอมเบอร์โมเลยครับ โอ้โห
Deserves some sympathy.
มาตีเสมอได้ครับ
Seen that until
ช่วงท้ายครึ่งแรกเลย ดูจังหวะนี้ครับ ยิงปัดมาแล้วครับ แล้วจังหวะบูโน่กระชากเข้ามาเนี่ยเหมือนจะยิงเองนะครับ แต่ว่าเลือกจ่ายมาให้เอเบอร์โมแล้วซัดครับ โอ้โห เอเบอร์โมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ ใกล้เคียงในการทำประตูมากกว่านะครับ ดูครับโล่งๆเลยครับ ผายมือเรียกเพื่อนแล้ว แล้วซัด โอ้โห จังหวะเดียวไม่จับด้วยครับ ชนเสาเข้าไปครับ กลับมาเท่ากันที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ อ่าไม่ยอมครับ โอ้บุกน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็ทำประตูได้ครับ
Certainly made things interesting.
นัดที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านแมนยูก็ลิเวอร์พูลก็บุกได้ดีกว่าทุกอย่างนะครับ
Such great
แต่มาโดนช่วงท้ายเกมครับ
It could go either way.
นัดนี้ก็เช่นกันครับแหมมาเสียจังหวะสุดท้ายนิดเดียวเองครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ อ้าวแมนยูตัดเกมได้
Launch a counter.
แล้วเป็นเซสโกออกขวามาครับ ทดสองนาที โอ้โหหลุดมาครับ จังหวะนี้เซสโกแหมบอลไม่ถึงครับ ยังเป็นบอลแมนยูครับคาซิมิโล ไมนู ไมนูช้าแล้วแต่ยังได้อยู่ ดอกู บูโน่เฟนเดสครับ หยอดมาทางขวา อามัดดิยาโล เตะมุมหรือเปล่าครับ อ้าวบุสินให้ด้วยครับ บุสินให้ เป็นบอลทุ่มนะครับมา แล้วเป็นคอบบี้ไมนูหยอดมาลูกนี้เข้ามือของอดิสันเบเกอร์ครับ แล้วเตะขึ้นหน้ามาหมดครึ่งแรกครับ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
What it
ลิเวอร์พูลหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งครับ
scoreline suggests, and it has
ก็เดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่ออีก สี่สิบห้า นาทีครับ นี่ครับโอกาสเข้าทำนะฮะของทั้งสองทีมครับนี่ครับลิเวอร์พูลยิงเจ็ดเข้ากรอบห้านะครับ ส่วนแมนยูยิงสามเข้ากรอบสามเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ เอาครึ่งหลังครับแมนยูเขี่ยลูกเล่นก่อนบ้างครับ
United get the ball rolling in the second half.
บอลอยู่ที่คอบบี้เมนูครับ
Liverpool playing well with lots of opportunities and
ก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับยังไม่เปลี่ยนตัวครับ
positives despite this scoreline.
โจโรมาทางขวา
Chances would make a world of difference for them.
อามัดครับ ไหลมาเอมโบโม เบนจามินเซสโกพิกมาหาช่องโอ้โหไม่ได้ครับ เดี๋ยวเล่นต่อครับรู้ได้เปรียบครับ เมนูออกขวามาโอ้แรงเกินครับจังหวะนี้ไอเดียดีนะครับจังหวะนี้ของ เขาเป็นเมนูโอ้โหแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับแมนยู ครึ่งหลังเริ่มต้นมาได้แค่สามนาทีครับส่งโจโชเซเซ่ลงมาแทนเบนจามินเซสโก้ครับ ก็เล่นไม่ดีครับ สามสี่ เกมนี้ก็ยิงไม่ค่อยได้ครับ เบนจามินเซสโก้ ก็ เซ็กเซ่เนี่ยจะเป็น กองหน้า striker คนละสไตล์กับเซสโก้เลยครับ
Hoists it forward.
นี่ครับ เซ็กเซ่เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่าลงมาล้วงบอลช่วยเพื่อนด้วยครับ อามัดครับเอ้าไหลมาสวยครับเอมโบโมล็อกแล้วจ่ายมาเซ็กซี่ยิงลูกนี้ฉลับเอ้าชนเสาโอ้โห เกือบไปครับจังหวะนี้ครับ อาริซอนนี่ออกบอลเร็วเลยครับซาร่าให้มาฟริมปง โอ้เหมือนจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนไม่มีอะไรนะครับโอ้แต่จะเข้าครับจังหวะนี้ครับอีซักมาครับ โอ้ใส่ก้อยสวยซาร่ายิงโอ้โหติดบล็อกครับเดลิก ครับแมนยูได้สวนบ้างครับ ให้มา บูโน่ คาเซมิโร่ครับแล้วเซิร์กซี่ยิงโอ้โหไม่ได้ เวสคือหลังมาฟริมปง แหมวนไปไม่ได้ครับวนกลับมาที่ไอซอนเบเกอร์ โกนาเต้ครับโยนมา
Get it forward quickly.
เอาละครับอเล็กซานเดอร์อีซักครับ เอกิติเก้ แล้วทางขวาเลยครับเป็นฟริมปงล็อกแล้วเปิดมาเอ้ามงมาลูกนี้ครับ แล้วโยโรเก็บบอลได้ เตะขึ้นหน้ามา โอ้เตะมาไม่ดีครับเข้าทางลิเวอร์พูลหมดเลยครับ เวสอเล็กซานเดอร์อีซักโมซาร่ายิงติดบล็อกมงทิ้งไป แล้วเป็นฟอร์เรนเวียสไหลมาเคอร์เคสเอ้าวิทเวียสปั่นโค้งหูจังหวะนี้ครับ โอ้โห กลับตัวมาปั่นโค้งได้ครับฟอร์เรนเวียสดูจังหวะนี้ก่อนครับนี่ครับบอลมันหายนะครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับกลับหมุนมาแล้วก็ปั่นโค้งครับโอ้โหนิดเดียวครับโอ้ถ้าลูกนี้ยิงเข้านี่คือสวยมากเลยครับ
Have got changes here.
From both sides, in fact.
แล้วลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวครับ ก็เปลี่ยนเอาเวียสออกเลยครับ ส่งแม็กอลิสเตอร์ลงมา ส่วนแมนยูครับเอามาเทอุสคุนย่าลงมาแทน
Mohamed Salah looking as though he's been given special treatment here.
แพทริกดอกูครับ
Treatment he could well do without. Yeah, Peter, and it looks like this defence will go tooth and nail to prevent him from, uh, from getting another.
แมนยูเปลี่ยน แล้วสองตัวครับ ลิเวอร์พูลเปลี่ยน ตัวเดียว เอกิติเกยังอยู่ครับ ให้มาแม็กลิสเตอร์
McAllister.
อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับโซบอสไล เคอร์เคส เคอร์เคสโดนบูโน่ชนครับ
In with the challenge.
จังหวะนี้แล้วฟาวเลยครับ
Manchester United making another change here.
แมนยู เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ส่งเมสันเมาส์ลงมาแทนคอบบี้เมนูครับ มายืนตรงกลางครับ โยนมา โอ้โห โยนแรงด้วยครับ จังหวะนี้ แล้วแม่นถึงบอลก่อนครับ แล้วขว้างบอลมา
Drives it forward.
เมสันเมาส์ครับ
Goes direct to the front line.
เสมอหนึ่งหนึ่งต้องเจอกันอีกนัดครับ ฟริมปง
And back to base.
อาริซอน เสมอหนึ่งหนึ่งก็ต้องนับกันใหม่ครับ แมนยูลิเวอร์พูล ใครชนะสองเกมติดต่อกันก็จะเป็นเจ้าแดงเดือดไป
Way.
โยโรครับ ให้มาที่เอมเบอร์โม
Breakaway.
สายเป็น อ้าว เซิร์กเอ้าหูจังหวะสุดท้าย เซิร์กเซ่ไปล้มก่อนนะครับ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ถ้าจับบอลยิงดีมีโอกาสเข้าสูงเลย
Lively movement, which pretty much dictated the pass.
อ่ะลงมาก็มีจังหวะหวือหวาเยอะครับ
Van Dijk.
เซสโก้นี่ไม่มีโอกาสแม้แต่ครั้งเดียวครับทั้งเกม สี่สิบแปด นาทีอ้าวแล้วครับ มาทางนี้ครับเคอร์เคส โยนมาติดบล็อกลูกนี้เป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ เปลี่ยนตัวครับเอาอีซักออกครับ ส่งกักโปลงมา
Two changes being
โรเบอร์สันลงมาแทนเคอร์เคส
Keeper's ball.
แล้วก็เดโกลาโลครับ ลงมาแทนอามัดดิเยโล โผล่มา แล้วลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ครับ โกนาเต้ ฟานไดครับ ให้มาที่โรเบอร์สัน สิบห้า นาทีสุดท้ายครับ เสมออยู่หนึ่งต่อหนึ่งครับ
Into the last quarter of an hour.
นัดหน้านี้ก็ต้องกลับไปเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งครับ แต่ว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนแผนกันนิดนึงครับ มาครับ ซาร่า ซาร่าโดนชนจากด้านหลัง
Happy to take the muscular
แล้วเป็นแมนยูได้สวนครับ เอมโบโม
Look, this can still go either way.
แหมบูโน่จับบอลไม่อยู่ครับ
One way, but there's still time for some.
อ้าว กากโปยิงลูกนี้ โอ้โห ไม่จับครับ ยิงจังหวะเดียวแบบไม่จับครับ ติดเซฟเลยแม่นครับ
The tension around this
โอ้ดูยิงสวยแล้วนะครับ จังหวะนี้แต่ว่า
headline.
super save ครับเซนเตอร์เลแมนดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห แล้วยิงลูกนี้รับยากนะครับ เป็นบอลตกพื้นรับยากด้วย แม่แต่ก็ปฏิกิริยาดีครับเป็นเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ แหมโอกาสยิงเยอะกว่าครับครองบอลเยอะกว่าสกอร์ยังหนึ่งต่อหนึ่งแล้วโขกลูกนี้โกนาเต้โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โหสองครั้งติดต่อกันครับ ดูเข้ามาโขกลูกนี้ครับคนเดียวครับโอ้โหข้ามคานครับ สิบนาทีครับ เสมออยู่หนึ่งต่อหนึ่ง มาที่โกนาเต้ คือหลังมาครับอาริซอนเบเกอร์ โยนยาวมาครับซาร่าหม่งชงมาทางซ้ายครับถึงกว่าครับ เอาแล้วเป็นฟิมปงเตะไม่ดี มาไทเดลิกครับให้มาที่เอเวน มาที่มาติอุสกุนยาเต้าไหลมาลูกนี้โอ้โห แรงเกินไปครับอาริซอน
Full marks for their attitude.
โอ้คว้างแรงมากครับจังหวะนี้แล้วทางขวาว่างด้วย
It means
เป็นเฟรมปงด้านหน้ามีกักโปขึ้นมารอแล้ว โยนมาติดบล็อกยังเป็นบอลของแมคลิสเตอร์ มาที่โซบอสสไลด์ซัดไกลลูกนี้โอ้โหแรงครับโอ้โหแล้วเป็นเตะมุมอีกแล้วครับ
Than what we've
โอ้โหซัดไกลลูกนี้นี่ถึงก็ต้องปัดออกมาครับ โอ้ยิงแรงมากครับจังหวะนี้ของโซบอสไลด์โอ้โหบอลไฟลูกไฟครับโอ้โห เอาละครับยังไม่หมดเวลาครับ แล้วเป็นลูกเตะมุมลิเวอร์พูลครับ ช่วงท้ายเกมแล้วครับจังหวะนี้ห้านาทีสุดท้ายครับ โยนเข้ามา โอเลนซันจังหวะนี้ครับกาเฟนแบดโยนมาลูกนี้ปัดอีกแล้ว แล้วเคลียร์ทิ้งขึ้นหน้ามา
You wonder
เอาด้านหน้าครับมีเอมเบอร์โมรออยู่ครับ
maybe one
โอ้ทำชิงไม่ดีครับโอ้โหนี่
late steal here.
ลิเวอร์พูลตัดเกมได้หมดเลยครับ ทางนี้ก็กาเฟนแบกยกมาทางขวาแล้วก็ ทันไหมอู้ทันด้วยครับโอ้แต่บอลออกหลังครับ
Both sides,
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับ
there's
เอามาสราวีลงมาครับแทนคาเซมิโร่ครับ ก็ดันมาเล่นตรงกลางครับ
Well, he's worked
มาสราวีก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ
uh, as you would expect, but
กองหลังยันกองกลาง
that he was starting to, to labour a bit, so
โอ้เสมอหนึ่งหนึ่งนี้ต้องมีต่อนัดที่สามนะครับแต่ว่าจะเป็นนัด ที่สามที่พิเศษนิดนึงครับ เราจะมีการปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็เปลี่ยนทีมกันนิดนึงครับ
Keeper sends it forward.
ลองแผนกันใหม่ๆกันครับ เพื่อที่ดูว่าแดงเดือดมันจะโหดขึ้นหรือเปล่าครับหมายครับเอกิดิเก้ ล็อกจังหวะนี้ เอ้าออกไปเองครับ ทดสามนาทีเหลืออีกสองนาทีครับ มีดราม่าท้ายเกมหรือเปล่า ซาร่าครับ ซาลาผ่านไปได้ ซาลาไหลมา แม็กอลิสเตอร์ ฟิมปง ฟิมปงผ่านคุนย่าไป ระวังนะครับ แล้วเป็นแอนดรูโรเบอร์สัน แล้วตัดเกมได้ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ ก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนจากซาร่าสิบสาม แล้วก็ไบรอัน เอมโมตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่งทีสี่สิบสามครับ ก็จบเกมเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็ มีแดงเดือดต่อแน่นอนครับ
So many of these games that just flew by. There was
นี่ครับ โอกาสยิงนี่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกอย่างครับ
kept everybody guessing which way
ยิง สิบสาม เข้ากรอบแปดเป็นหนึ่งประตูครับ ส่วนแมนยูยิงห้ากรอบห้าครับ ก็จบเกมก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็ต้องหาผู้ชนะกันต่อครับ แมนออฟแมตช์เกมนี้นะครับ เป็นเซนเนอร์เลเมนครับ โอ้โห เซฟเยอะจริงๆ เกมนี้ ก็ก็จากกันครับทุกคนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามาโซนแล้วก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ